สวัสดีค่ะ วันนี้พี่แสงจะพาเพื่อนๆนะคะ มาดองหอมกันค่ะ อันนี้หัวหอมนะคะ เราก็เอามาใส่น้ำก่อนแช่น้ำก่อนนะคะ เพื่อที่ว่าให้เปลือกมันเปื่อยก่อน แล้วเราถึงจะปอกจะได้ไม่แสบตาค่ะ ปอกก็ปอกเสร็จเราก็จะนำมาล้างค่ะ นำมาล้างนะคะ ขั้นตอนไม่ยุ่งยากนะคะสำหรับการทำหอมดองค่ะ เราก็จะล้างล้างให้สะอาดค่ะ แล้วก็จะใส่ตะแกรงผึ่งเอาไว้ให้น้ำสะเด็ดก่อนนะ ให้น้ำสะเด็ดหมาดๆก่อนค่ะ ก่อนที่เราจะไปผสมน้ำดองนะคะ น้ำดองเราก็จะทำทำด้วยใส่น้ำเปล่า แล้วก็น้ำตาล เกลือ น้ำส้มค่ะ นะคะ เราก็จะเอาหอมเนี่ยใส่ไปก่อนเลย แล้วเราก็น้ำน้ำที่เราเคี่ยวเอาไว้เพื่อที่จะมาใส่หอมดอง เราก็จะปล่อยพักไว้ให้เย็นก่อนนะคะ ให้เย็นสนิทค่ะ แล้วเราถึงจะเอามาใส่ขวดโหลแบบนี้นะคะ พี่แสงก็ฝากคลิปหอมดองด้วยค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ